ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการยืนยันเงานักเตะแพ็คใหม่นะครับทุกคนเป็นนักเตะของ Player of the Week นะครับทุกคนก็คือมีการเปิดเผยข้อมูลมาแล้วบางส่วนนะครับทุกคนก็จะมีรูปแบบไหนกันบ้างนะครับทุกคนเป็นเงาของนักเตะคนไหนกันบ้างมาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาเลยทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารนักเตะ Player of the Week แบบไหนกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการยืนยันนะครับทุกคนเงานักเตะแพ็คใหม่นะครับที่ตัวเกมนะครับได้มีการเปิดเผยข้อมูลมานะครับทุกคนก่อนอื่นนะครับเรามาดูแพ็คเดิมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับแพ็คเดิมก็คือแพ็คของ Player of the Week การ์ดเขียวนะครับทุกคนก็คือนำทัพโดยลิโอเนลเมสซี่แฮร์รี่เคนนะครับก็มีเคอร์ติสโจนด้วยนะครับผมก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ก็นี้ทุกคนตัวเกมนะครับได้มีการเปิดเผยเงามา สอง รูปแบบเลยด้วยกันนะครับรูปแบบละ สอง เงานะครับเงาแรกก็คือรูปแบบการ์ดเขียวนะครับนำทัพโดยนักเตะจากทีมชาติโปแลนด์นะครับทุกคนแล้วก็คนที่สองนะครับเป็นนักเตะจากทีมชาติตุรกีนั่นเองนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งรูปแบบก็คือรูปแบบของการ์ดสีม่วงหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับทุกคนก็คือมีมาทั้งหมด สอง รูปแบบเลยด้วยกันนะครับรูปแบบแรกก็คือเป็นทางฝั่งของการ์ดม่วงจากทีมชาติบราซิลนะครับทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งอันก็คือเป็นการ์ดม่วงจากทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเองนะครับก็ทุกคนคิดว่าเป็นใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ระหว่างนี้นะครับทุกคนเรามาดูการคาดการณ์คร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนเริ่มมาที่อันแรกก็คือเป็นการ์ดสีม่วงนะครับ ก็คือ Best Legend เอ นะครับทุกคนหรือว่าช่องของต่างประเทศนะครับก็ให้การคาดการณ์ทั้งหมด สิบเอ็ด คนตามนี้เลยนะครับนำทัพโดยบินิเจอาร์ทุกคนราฟินยานะครับโจนาธานเดวิดครับทุกคนคริสเตียนพูลิสิตนะครับผมแล้วก็มีมาเทอุสนูเนสด้วยนะครับมีมินามิโนะครับทุกคนเคเลเฮอร์นะครับก็เล็งใครบ้างอยากได้ใครกันบ้างคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ อีกหนึ่งรูปแบบก็คือการ์ดเขียวนะทุกคนก็คือจาก Best Legend เอ หรือว่าช่องของต่างประเทศเช่นกันนะครับ ก็ให้การคาดการณ์มาทั้งหมด สิบเอ็ด คน สิบเอ็ด นักเตะเลยเช่นกันนะครับทุกคนสำหรับการ์ดเขียวนะครับนำทัพโดยจามาลโมเซล่านะครับผมลามินยามาลนะครับแล้วก็มีไบรอันเอ็มบูโมคนคริสวูดนะครับผมแล้วก็มีดิลอเรนโซด้วยนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือย้ำนะครับว่าเป็นแค่การคาดการณ์คร่าวๆเท่านั้นนะครับส่วนเงาทั้งสี่เงานะครับก็คิดว่าเป็นใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับก็คือมีหนึ่งอีเวนต์นะครับที่เกี่ยวข้องกับ Player of the Week ก็คืออีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับก็คือเป็นอีเวนต์อันนี้ครับทุกคน เป็นทัวร์อีเวนต์ของ National Team นะครับที่เป็นรูปภาพของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับนี่ก็คือเป็นการแจกฟรีไอเทมเช่นเดียวการเปิดแพ็คฟรีแพ็คของ Player of the Week ฟรีนั่นเองนะครับนี่ก็อย่าลืมเข้าไปเคลียร์ของเก่ากันด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับเมื่อการอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ก็คือจะมีการรีเซ็ตของรางวัลนะครับ ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ แล้วก็มีการแจกฟรีของแพ็คใหม่นั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.